แดนดินถิ่นไกลเหลือตา อยู่สุดนภายังมีดอกฟ้าแสนงาม หากไผได้เห็นจะมัวลง เฝ้าฝันพะวงลงติดตาม สาวเอ่ยสาวงามงามเหลือใจ งามจริงดังคำเขาสม หากได้สุขสมซื่นสมกับน้องสมใจ จะขอใฝ่ฝันแต่นางเดียวบ่ขอข้องเกี่ยวหญิงอื่นใด ได้แต่หลงไหลใฝ่ฝันใจปอง โอ้ กุหลาบสวรรค์ แห่งเมืองปากสันที่อายยังฝันไม้ปอง ใจ หวังคู่เคียงประคอง กุหลาบเป็นสีดังทองเมื่อยามแสงส่องจากดวงสุรี ยามแลงคำลงน้ำสัน โอบริคันน้ำสันไหลผ่านใสดี และเห็นหมู่สาวเจ้าลองลอย หมู่ปลาใหญ่น้อยลอยเล่นดี สิ้นแสงสุรีสดสีแสงจันทร์ โอ้ กุหลาบสวรรค์ แห่งเมืองปากสันที่อายยังฝันไม้ปอง ใจ หวังคู่เคียงประคอง กุหลาบเป็นสีดังทองเมื่อยามแสงส่องจากดวงสุรี ยามแลงคำลงน้ำสัน โอบริคันน้ำสันไหลผ่านใสดี และเห็นหมู่สาวเจ้าลองลอย หมู่ปลาใหญ่น้อยลอยเล่นดี สิ้นแสงสุรีสดสีแสงจั น
บัวน้อยลอยชูช่อรออรุณเหมือนรอไออุ่นจากดวงสุริยา เช่นเรียมหลงคอยการดาไม่พบดวงหน้าราอุราอาวรณ์ หลงรูปหลงจูบเพียงมอนไม่มีชู้นอนร้าวร้อนเดียวดายว่าสายลมช่วยบอกนงพงาขอวอนพรำว่าอย่ามัวเอียงอาย หากนอนหนาวเดียวเปลี่ยวกายปีนี้ไม่ได้ไม้พระลมชมเธอ เช้าค่ำฝันใฝ่ละเมอพี่รักรักเธอรักเธอใช่ลวง ต่างคนต่างนอนเดียวดายจะหนาวตายนะเจ้าพุ่มพวง ต่างคนต่างนอนเป็นห่วงจนเดือนเลยล่วงประโยชน์อะไรจนปีเลยล่วงประโยชน์อะไร จงคิดตรองดูใหม่ใจตรงกันมิควรนอนสั่นอยู่เดียวเปลี่ยวใจ หากวันพันเวียนเปลี่ยนไปจะร้าวสวงในไร้คู่เชยชิดชม แม้วัยร่วงเลยจะตรมไม่มีชู้ชมระทมจนแก่ตาย ต่างคนต่างนอนเดียวดายจะหนาวตายนะเจ้าพุ่มพวง ต่างคนต่างนอนเป็นห่วงจนเดือนเลยล่วงประโย ชน์อะไร จนปีเลยล่วงประโยชน์อะไร ชมคิดตรองดูใหม่ ใจตรงกันนี้ควรนอนสั่นอยู่เดียวเปลี่ยวใจ หากวันพันเวียนเปลี่ยนไป จะรักสวงในไร้คู่เชยชิดชม แม้วัยร่วงเลยจะตรงไม่มีชู้ชมระทมจนแก่ตาย
I wash your face. I wash mommy's face. I wash your face. I wash mommy's face. Oh, then it's a cat. Cat, face, nose, mouth, and up. And eyes, and eyes, and okay. What's this? Volcano! No! What's this? I go like that. Go back. Refresh. Refresh like that. Came up it. Now with you. I was in trouble. No. I was in trouble. I was in trouble. Ah. Wash my hand, wash my hand. I go to sing, wash my hand. I didn't sing wash hand. I wash my hand. I wash my hand. I wash my face.
Daddy, I'm having a water. I'm swimming. Daddy, what you going, Daddy? Oh, what's Daddy going? What's Daddy going?
Yeah.
Oh, I go find him.
อ๋อระวังลื่นอ่ะ
Okay. I will. Andy!
เดี๋ยววิ่งเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นโอ้โอ้สิเห็นไหม
Bang! Bang! Wait for me! It's boy อยู่ไหน Little boy อยู่ไหน Little boy อยู่ไหน
อะไรนะ
Little boy
โอ้
Little boy
สบอยอยู่ข้างล่าง
อันนี้อะไร
ฮะ
อันนี้อะไร
โอ้ยตีให้มันเสียงดัง
พักกองสวยอี
อาจจะลงได้ยัง
Going. I'm inside the
เอาลงมาทางนี้ ลงมา ลงได้ไหมลูก หันมาสิ
I'm stuck.
<laughs>
I'm stuck. Mommy.
ฮะ
Mommy.
มาสิ ค่อยๆลงมาสิ ค่อยๆนั่งนั่งไถลงมาสิ ไม่เอาน้อยสิ น้อยสิ พอแล้วเสียงดัง พอแล้วลูก พอแล้วลูก
I'm
แล้วค่อยๆลงมา โอ้ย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 เอ้ยไม่ต้องยืน นั่งลง นั่งลงแล้วไถลงมา นั่งแล้วไถลงมาสิ
No.
อ่ะ กลับบ้านยังลูกบ่ายโมงกว่าแล้วลูกไป โซอี้ไปทางนั้นไม่ได้เดี๋ยวโซอี้ตกลูก โซอี้ เดี๋ยวโซอี้ตกโซอี้ยังเดินไม่เป็นหรอกอันเนี้ยยังไม่ได้แต่ให้โตขึ้นก่อนออกมา เดี๋ยวโซอี้ตก danger อันเนี้ย ไปเล่นสไลด์นึงไปลงสไลด์แล้วเดี๋ยวกลับบ้านละเลย
For you.
ฮะ
Mommy, girl, running for you.
มามีขึ้นไปด้วยได้ไหมลูก
No.
โซอี้มามีขึ้นไปด้วย
No.
ทำไมอ่ะ
You don't, Mommy. You say onto there.
ฮะ
You say onto
โซอี้เอ้มามีขึ้นไปด้วย
No.
ทำไมอ่ะ มามี climb up นะ
Our day.
เฮ้ย
Every day. Day.
พูดอะไรปีนนะ
You don't.
Too high for mommy?
It's too high for you.
ฮะ
Too high for you. It's too high for you.
<laughs> มามีขึ้นไปด้วยนะ
No, you have you go.